สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆนะคะมานำเสนอนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะจำนวน สาม ไร่ค่ะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ ขายในราคาไร่ละแค่เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ นี่รีวิวภูเขาเราอยากนำเสนอวิวภูเขาสวยๆเลยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่สวยมากและราคาเบาๆค่ะ และที่สำคัญนะคะอยู่ใกล้จากถนน ห่างจากถนนสี่เลนเส้นบรรณาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงแค่เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นด้านที่ของแปลงนะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นแดน เสาหมุดนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลย ที่ของเรานะคะ ยาวลงไปตามรั้วนู่นเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ แล้วก็อ้อมไปจนถึงต้นตาลนู่นเลยนะคะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ แล้วก็ติดรั้วตรงนู้นเลาะเข้ามานะคะ แดนนู้นจะอยู่เสาไฟต้นที่สามนะคะ ซึ่งจะเป็นแดนมุมนี้นะคะ แล้วก็ยาวนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ เจ็ดสิบเมตรค่ะ นี่เลยกว้างๆอย่างนี้นะคะ วิวภูเขาล้อมรอบนะคะ แล้วก็อยู่ในกับถนนเส้นเดียวกับ อะไรนะคะ บ้านไร่ ไร่สมบูรณ์สุขค่ะ ขอโทษทีค่ะ ไม่ค่อยคุ้นนะคะ ที่ดินสวยๆต้องแปลงนี้นะคะ แล้วก็ถมไว้แล้วนะคะจำนวนหนึ่งไร่ค่ะ ซึ่งเราสามารถปลูกบ้านได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจำนวนสามไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ ขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เดี๋ยวพาไปรับชมด้านนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้ของแปลงกันต่อเลยนะคะ ตรงที่ปูยืนอยู่นะคะ เห็นไหมคะ วิวภูเขาจะล้อมรอบที่ไว้เลย ใครต้องการแบบความ เงียบสงบนะคะ อยากแนะนำแปลงนี้นะคะ ราคาเบาๆแค่เพียงสามไร่และไร่แค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ แปลงนี้อยากนำเสนอมากๆเลยค่ะ หลังเขาหน้าเขาด้านข้างก็เขานะคะ เขาล้อมไปเลย เดี๋ยวเราพาไปชมแดนตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ปลูกบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าถมไว้แล้ว แล้วก็มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เปี่ยวค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ อยู่ห่างจากถนนเส้นบรรณาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงแค่เพียงหนึ่งกิโลเมตรค่ะ แล้วก็แยกเข้ามานะคะ เป็นถนนลาดยางเข้ามาถึงแปลงจะเป็นถนนคอนกรีตแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงแปลงที่ปูเดินอยู่นะคะ ที่ปูพารับชมนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แดนนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เสานี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ จะอยู่ตรงนี้ เจ็ดสิบเมตรค่ะ ที่ปูยืนอยู่นะคะ จากหมุดนี้ไปถึงหมุดนู้นค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ ที่ดินสวยๆนะคะ แล้วก็นู่นเลยค่ะ แดนไปถึงต้นตาลนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวลงไปนู่นเป็นลักษณะที่ติดรั้วกับฝั่งนู้นเลยค่ะ แล้วก็ ถมแล้ว หนึ่งไร่ค่ะ นี่เลย อยากนำเสนอนะคะ ที่ดินสวยๆวิวภูเขาล้อมรอบนะคะจำนวน สาม ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะ ขายราคาไร่ละแค่เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ แล้วก็แบบว่าแปลงนี้นะคะ อยากนำเสนอมากราคาถูกๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้เลยนะคะ อยากบอกค่ะ แปลงนี้นะคะแบบ ธรรมชาติเงียบสงบใครต้องการแบบอยู่แบบเนี้ย อยากนำเสนอแปลงนี้เลยค่ะ ราคาเบาๆนะคะ พักผ่อนเกษียณอะไรประมาณนี้นะคะ แอดไลน์โทรหาปูได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ค่ะ ถ้าต้องการล้อมรั้วลวดหนามปูก็ทำได้นะคะ ให้ปูมาทำนะคะ แล้วก็ปูก็มีรถแมคโครรถหกล้อรับเหมานะคะ ถมที่ถมดินนะคะ ปรับพื้นที่ในที่ให้ได้นะคะ สนใจติดต่อหาปูได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ